สวัสดีครับ ผมนายกิติพัฒน์ คงประเสริฐ เลขที่ 1 สปค 1 ปกติ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการต่อวงจร Jogging 1 Output ด้วยโปรแกรม CX Programmer ครับ ขั้นตอนแรกไปที่ไฟล์ กด New เลือกเป็น CP1L Setting CPU Type เลือกเป็น L กดโอเค โอเค ขั้นตอนแรกเราก็ต้องกำหนด symbol กำหนด symbol แรกเป็น switch start กำหนด address เป็น 0.00 insert switch stop กำหนดเป็น 0.01 กำหนด magnetic กำหนดเป็น 100.00 โอเค ต่อไปมาที่ section นำหน้า contact NO กำหนด address เป็น 0.00 นำหน้า contact NC มาวาง กำหนด address 0.01 นำคอย magnetic กำหนด address 100.00 ต่อไปเป็นการ simulator ด้วยโปรแกรม CS Designer ไปที่ไฟล์ New Project กดโอเค Yes กดโอเค กำหนดปุ่ม กำหนด bridge ramp ปุ่ม Start กำหนดเป็น 0.00 ปุ่ม Stop กำหนดเป็น 0.01 Magnetic Bridge ramp เป็น address 0.00 กด Sim Yes to all Connect to CX Simulator รอสักครู่ครับ เมื่อกดสวิตช์สตาร์ท กดค้างไฟจะติด เมื่อปล่อยไฟจะดับ หรือกดสวิตช์สตาร์ทค้างแล้วกดสวิตช์ stop ไฟก็จะดับ แต่ในโปรแกรมกดพร้อมกันไม่ได้ ต่อไปเป็นการต่อฮาร์ดแวร์ ต่อไฟลบของแหล่งจ่าย ไปเข้า Common ของ Input PLC ต่อไฟ 24 โวลต์ที่แหล่งจ่าย ไปเข้า Common ของ Output 100.00 ต่อ Input 0.00 ไปเข้า NO ของสวิตช์ตัวที่ 1 ต่อ Common ที่สวิตช์ตัวที่ 1 ไปเข้าไฟ 24 โวลต์ที่แหล่งจ่าย ต่อ Output 100.00 ไปเข้าที่คอยล์ของรีเลย์ตัวที่ 1 ต่อออกจากคอยล์รีเลย์ตัวที่ 1 ไปเข้าไฟ 0 โวลต์ที่แหล่งจ่าย ต่อหน้าคอนแทค NO ของรีเลย์ตัวที่ 1 ไปเข้าไฟ 220 โวลต์ที่แหล่งจ่าย ต่อออกจากหน้าคอนแทค NO ของรีเลย์ตัวที่ 1 ไปเข้าคอยล์ของแมกเนติก ออกจากคอยล์แมกเนติก ไปเข้านิวตรัลของแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับ อัปโหลดโปรแกรม เมื่อกดสวิตช์ค้างแมกเนติกจะทำงาน เมื่อปล่อยจะดับ